ได้แก่เด็กชายภูสิทธิ์คำภู และก็เด็กหญิง
นี่เป็นการเดินพาเหรดรอบสนามครับพี่น้อง
อรณา ปัตตายโสค่ะ นักเรียนชั้น ป.6 ค่ะ คนถือป้ายดอนขนุนเกมค่ะ น้องแซนกับน้องกันค่ะ สุดสวยสุดหล่อ ถือธงชาตินะคะ รวยดีๆ จับสองมือค่ะ เดี๋ยวธงตกดินค่ะ คุณนัท คุณเล็ก ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง น้องปาร์ตี้สุดสวยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาเราด้วยค่ะ รองนะคะ น้องพี น้องต้น น้องไฟ น้องป้ายสีเหลืองน้องน้ำฝนค่ะ แล้วก็ป้ายสีเหลือง ธงสีเหลืองน้องต้นค่ะ ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง น้องเนย น้องอะไรล่ะ แอมมี่เนาะ อ๋อมแอม น้องเปีย น้องฟ้า น้องจีน แล้วก็ตามด้วยนักกีฬาของสีเหลืองค่ะ ทั้งหมด 32 ชีวิตค่ะ สีละ 30 ชีวิตค่ะ 63 คน ถือป้ายสีแดงน้องเฮงค่ะ น้องเดช น้องน้ำแข็งนะคะ คทาไม้หนึ่ง น้องจีนี่ น้องส้ม น้องเดีย น้องบี น้องพลอย น้องแพท แล้วก็ตัวเล็กน้อยน้องนิด หนูนิดค่ะ แล้วก็น้องก๊อตค่ะ ทัพนักกีฬาน้องก๊อตนะคะ แล้วก็ตามด้วยนักกีฬาสีแดงค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองและก็ท่านประธานและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เราจะมาถ่ายภาพ อย่าเพิ่ง สาวสวยมาถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะ สาวสวยทั้งหมดเลย
เจ้าจับให้จักหน่อย ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวพอได้
ตัวสวยเขาบ่มาดอก เอาแต่คนสวย อันนักเรียนเขาบ่ได้แต่งตัวสวย เขาบ่อยากมา เออ อ่ะ กดไลค์หน่อยลูก กดไลค์หน่อยค่ะ
ยับออกมาจักหน่อยนะครับ
กดไลค์หน่อย มินิฮาร์ทหน่อย มินิฮาร์ทหน่อย มินิฮาร์ท เอาสู้ๆ นี่สู้ กำปั้นขึ้นอย่างนี้ เออ นักกีฬาสู้ๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เตรียมการแสดงเลยค่ะ ที่สนามเลยนะคะ อย่าเพิ่งไปกินอะไรนะคะ ไปค่ะ ประจำที่เลยค่ะ
ได้เวลา
ประจำที่ตนเอง
เปิดการทำการแข่งขันเลยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ นักกีฬาก็พร้อมแล้ว สีแดงกับสีเหลืองครับพี่น้อง เอาละครับ อย่าลืมกดกระดิ่งพ่อใหญ่สายนะครับเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ
เตรียมตัว ให้ครูแพทซ้อมยังไง